สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาตอบประเด็นคำถามที่ถามเข้ามานะคะ ว่าจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่ครับ หากส่งประกันสังคมครบทั้งหมด 34 ปี หรือ 408 เดือนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะสรุปให้เลยนะคะว่าถ้าเราส่งประกันสังคมครบ 34 ปีนะคะ จะได้เงินบำนาญที่เท่าไหร่นะคะสำหรับฐานที่จะนำมาคำนวณนะคะ ตามที่ทราบกันดีผู้ประกันตนมาตรา 33 จะมีฐานเงินเดือนที่นำส่งประกันสังคมต่ำสุด 1,650 บาท สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ปัจจุบันก็มีการที่จะผลักดันให้ฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท แต่ก็ยังไม่ผ่านการอนุมัตินะคะ ยังใช้ฐานนี้อยู่สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ยังใช้ฐานเดิมที่ 4,800 บาทอยู่นะคะสำหรับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพตามที่เราทราบกันดี เมื่อเราส่งครบ 15 ปีจะเริ่มที่ 20% นะคะ ถ้าในกรณีที่เราส่งเพิ่ม 1 ปีก็บวกเพิ่มปีละ 1.5% ถ้าส่งครบ 34 ปีนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 48.50% นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราเริ่มนับกองทุนชราภาพในวันที่ 31 ธันวาคม 2541 ก็จะเริ่มนับเดือนที่ 1 ในเดือนมกราคม 2542 นะคะ ซึ่งจะครบ 34 ปีก็จะต้องประมาณพ.ศ. 2575 นะคะ ถึงจะครบ 34 ปีสำหรับการส่งประกันสังคมในประเทศไทยนะคะต่อมาการคำนวณเงินบำนาญชราภาพเมื่อเราได้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้าง 60 เดือนก่อนรับบำนาญนะคะ เราก็คูณไปกับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนที่เรานำส่งประกันสังคม ในที่นี้เราก็ใช้ฐาน 10,000 คูณเข้าไปกับ 48.50% ก็จะได้เงินบำนาญที่ 4,850 บาทนะคะ ต่อเดือนตลอดชีวิตจนกว่าจะเสียชีวิตดังนั้นถ้าถามมาว่าเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งครบ 34 ปีเต็ม หรือ 408 เดือนจะได้เท่าไหร่บ้างนะคะ เราก็สรุปคำนวณเป็นตารางมาให้ดังนี้นะคะ ถ้าฐานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา 39 4,800 บาทก็จะได้เดือนละ 2,328 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าฐานค่าจ้างอยู่ที่ 9,000 บาทก็ 4,365 บาทต่อเดือนฐานค่าจ้าง 12,000 บาทก็ 5,820 บาทนะคะ และฐานค่าจ้าง 15,000 บาทก็ 7,275 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วก็น่าจะประมาณเริ่มใช้เงินบำนาญชราภาพเมื่อครบ 34 ปีก็น่าจะเป็นปีพ.ศ. 2575 หรือ 2576 นะคะ เพราะเราเริ่มนับกองทุนชราภาพใน เดือนมกราคม 2542 นะคะ ซึ่งตารางทั้งหมดที่ไม่ได้กล่าวเกี่ยวกับฐานเงินเดือนไม่ว่าจะเป็น 6,000 8,000 13,000 ก็ใช้ตารางนี้สามารถคำนวณได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราส่งครบ 34 ปีเต็ม เราจะได้เงินบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะคะ จะเพียงพอต่อการเลี้ยงชีพหรือจ่ายค่าครองชีพในปัจจุบันไหมก็สามารถดูและประเมินได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะตอบคำถามนะคะของท่านสมาชิก หรือ ผู้ประกันตนที่ถามเข้ามานะคะว่า ถ้าเราส่งประกันสังคมครบ 34 ปีเต็มหรือ 408 เดือนจะได้เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่ ได้ตามตารางนี้เลยนะคะ ฐานเงินเดือนสูงสุด 15,000 บาทก็ได้สูงสุด 7,275 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับวันนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ